อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอะไรล่ะเขาให้ไปเลี้ยวซ้ายมึงเห็นไป้ายไหมนะากูไม่เชื่อใครดีเนี่ยเชื่อป้ายหรือเชื่อสริบอกให้เลี้ยวทําไมไม่เลี้ยวโอ้ก็ป้ายมันบอกไปอีกทางนึงงงกูเลี้ยวขวาป้ายบอกเลี้ยวซ้ายอะไรของมึงเนี่ยสีมึงเถียงกูทําไมมึงรู้ทางหรอกูรู้มึงเป็นคนบอกทางแต่มึงจะมาให้กูเลี้ยวได้ไงล่ะ บอกไปซ้ายสิรีมึงทำอะไรเนี่ยแล้วมึงบอกกูเลี้ยวขวาอะไรของมึงเนี่ยสิรีถ้ามึงรู้มึงมาถามทางกูทำไมเอา้าไอ้เนี่ยอะไรมาด่ากูเนี่ยมาวะเนี่ยมึงเป็นระบบดิจิตอลไม่ใช่เหรอ AI ไม่ใช่หรอือมึงมาด่ากูได้ไงเนี่ยสิรีก็มีหัวใจไงซีรีนี่น่าล่ะเขาถึงไปฟ้องสิรีกันเป็นอย่างี้นี่เอง เป็นไรแล้ววะพูดดีๆนะบักคูพยียังยังเราตโ่โ้าดีอ้ยสิดีอเอ้ย